เข้ามาเยอะที่สุดนะคะ เราเลยเปิดให้ถึง สอง เพลงเลยกับเพลงพูดไม่ค่อยถูกของ เอ บี Normal นะคะ แล้วก็เพลงไม่อยากให้โลกนี้มีความคิดถึงของข้าวโพดนะคะ บอกเลยว่าเมื่อกี้ข้าวโพดที่มา Live ไอ จี เนี่ยแอบนั่งฟังอยู่เขาร้องสด ร้องเพราะมากแล้วก็เสียงดีมากๆ สนับสนุนค่ะน้องคนนี้ เอ๊ะน้องเนาะ เนาะเพื่อนกันเนาะไม่รู้นั่นแหละ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะเรามี Easy Load กับดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งนะคะ ใครที่จำชื่อเพลงไม่ได้ รหัสเพลงไม่ได้ หรือว่าไม่รู้จักศิลปินเนี่ย แค่กดดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งแล้วโทรออกนะ เราจะจัดการหาเพลงฮิตให้คุณทันทีเลย กับดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่ง Easy Load โหลดง่ายทันใจคุณนะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากโหลดเพลงแล้วนึกไม่ออกแบบบอกตรงแล้วจึงเบยอะไรอย่างงี้นึกไม่ออกเอ๊ะบอกตรงอะไรนะบอกตรงโหลดได้ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งชิล ก็โหลดกันเข้ามาเยอะๆใช้บริการเข้าไปค่ะ แล้วตอนนี้ เราจะมาดูโพลกันกับ เอ็ม วี ที่คุณดูแล้วรู้สึกเพ้อฝันมากที่สุด เราจะมาดู F อ่า F F F B อีกแล้ว Facebook Facebook คือดูอ่าไหนอะอ่ะแป๊บนึง เอ็ม วี สอง เอ็ม วี หนึ่ง เอ็ม วี สอง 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 สองอุ้ยสองเยอะมากเลยสอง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 นี่สองมองแล้วมีผู้ชายด้วยสองสองหนึ่งสองสองครับเห็นว่าสองครับสองครับสองครับหนึ่งค่ะหนึ่งครับไม่มีหนึ่งครับด้วยสองค่ะ บอกแล้วว่า เอ็ม วี สองเนี่ยขวัญใจผู้ชาย <laughs> และเราก็จะขอดูเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส กันเนาะว่าโหวตกันทั้งหมดเท่าไหร่นะ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่สามสิบห้ากับหกสิบห้าเนาะโหยังไงก็โหวตกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าคนที่แบบไล่ตามหลังอาจจะแบบปุ๊บขึ้นมาตามทันได้ ถ้าอยากดู เอ็ม วี ไหนก็รีบๆโหวตกันเข้ามาเนาะ และตอนนี้เราจะมาอ่าน Facebook กันบ้าง ว่ามีใครขออะไรกันเข้ามาบ้าง <coughs> ขอเพลงคุณและคุณเท่านั้นของแกงส้มให้พี่เชอรีนค่ะฮะ <laughs> วันนี้พี่เชอรีนน่ารักและรั่วสุดๆไปเลยขอบคุณมากค่ะ ไม่รับปากแต่จะพยายามค่ะ เอฟ ซี อ้นรีนชาวฟ้าแดงขอบคุณค่ะ ขอเพลงบอกตรงๆรักจังเลยค่ะ อยากให้เชอรีนเต้นเซ็กซี่ฮะ <laughs> แน่ใจเหรอคะเดี๋ยวคืนนอนไม่หลับนะ ขอเพลงไม่รับปากแต่จะพยายามค่ะ เอฟ ซี อ้นเชอรีนค่ะรักพี่สองคนนะคะจะจิ้นตลอดไปเลยอุ้ยอุ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอเพลงขอแค่มีเธอครับ พี่เชอรีนน่ารักมากๆจุงเบย ขอเพลงแหลกค่ะพี่เชอรีน พี่อ้นพี่เชอรีนอุ้ยตาอุ้ยตา <laughs> ขอเพลงนะนะนะอันนี้คือชื่อเพลงใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าขอเพลงนะอะไรอย่างงี้ไม่เปิดเสียใจมากค่ะ request ทำไมเยอะด้วยตัวเธอเดี๋ยวเขาจะเปิดให้พี่เล่วันนี้รั่วสุดๆรั่วเหรอไม่นะพี่ว่าพี่พูดเยอะมากมากกว่า <laughs> รักพี่เจเชอรีนน่ารักมากอุ้ยขอบคุณมากค่ะ <laughs> เป็นอะไรของฉันเนี่ย พี่ใส่น้ำอะไรให้หนูกินคะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ พูดคนเดียวเหนื่อยละเราจะไปฟังเพลงกันดีกว่ากับ พี่ตะโก้เขาหนูอะ <laughs> ไปดูไปฟังเพลงกันดีกว่าค่ะกับเพลงเหมือนเดิมค่ะ เอ็ม วี ที่คนขอเข้ามาเยอะมากๆเลย กับของ No More Tears ค่ะ ค่ะแต่ว่าเบรกหน้าเนี่ย เราจะมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันนะคะอย่าลืมนะคะกับ topic ที่ส่งกันเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองแปดแปดแปดนะคะยังไงก็ส่งกันเข้ามาเรื่อยๆเด้อแล้วเราก็ไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะกับเพลงเหมือนเดิม เมื่อกี้เห็นว่าเบรกนานนะคะก็เลยแอบไปงีบสักพักแต่พอได้ยินเสียงพี่ๆขึ้นมาเนี่ยถึงกับตื่นแล้วมาดูเลยค่ะเพราะว่าเสียงพี่ๆเขาแบบว่าประสานกันได้อย่างเพราะมากนะคะกับเพลงเมดเล่นะคะ เอ็ม วี คนนกกับดอกไม้นะคะซึ่งจะเป็นคอนเสิร์ตคนนกกับดอกไม้ตอน Secret Garden นะคะซึ่งจะเพิ่มรอบในเสาร์ที่สิบเก้าแล้วก็อาทิตย์ที่ยี่สิบนะคะสำหรับวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นตอนบ่ายสามกับทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบจะเป็นตอนบ่ายสามนะคะยังไงวันอาทิตย์เนี่ยจองกันไปเยอะๆนะเพราะว่าเป็นวันเกิดเชลินไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว ค่ะแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Live จองบัตรได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม Live แล้วก็ Ticket ไทย Ticket Major ทุกสาขานะคะยังไงก็จองเข้ามาเยอะๆเนาะยังไงเชื่อว่าคนต้องจองเยอะมากแน่เขาถึงได้เพิ่มขนาดนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมคนที่จะไปคอนเสิร์ตนี้นะคะแต่งตัวเป็นดอกไม้ด้วยเพราะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเขาอยากให้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเป็นสวนดอกไม้ของเขานะคะซึ่งจะเต็มไปด้วยความสวยงามเนาะแต่ว่าอย่าใส่ข้างบนใหญ่มากนะคะเดี๋ยวคนข้างหลังจะมองไม่เห็นนะคะ <laughs> ค่ะแล้วตอนนี้เราก็จะมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันกับ topic อะไรนะ topic เพลงนี้แหละที่ส่งให้คนที่รักจังเลย ขอเพลงภูมิแพ้กรุงเทพนะครับเปิดด้วยนะครับพี่ชลีนอันน่า เพลงภูมิแพ้กรุงเทพแล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ เรียกอะไรเนี่ย <laughs> ขอผมขอเพลงคุณละคุณเท่านั้น มีคนบอกว่าเชอรีนวันนี้มาจัดรายการหรือทอล์กโชว์ จะรั่วไปไหน ก็ นิดนึงอะค่ะหลังจากแบบว่าเหงาไม่ได้มาออกรายการนานก็ เก็บกดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพูดเยอะนิดนึง <laughs> อ่าอ่าอ่าเชอรีนรักเชอรีนรักเชอรีนเอาให้ขอบคุณมากค่ะรักที่สุดอืม พี่อ้นบอกว่าน้องเชอไม่อยากถ่ายรูปคู่กับเขาจริงป้า เอ ซี อาร์ เฮ้ยไม่จริงอ่ะเพราะว่าเขาไม่เคยขอถ่ายรูปโอเคป้าเออ ขอเพลงชื่อใครครับ ชื่อใครเหรอคะ โอเคเชอรีนลงรูปบ่อยๆนะคะอาจะพยายามนะคะจะพยายามถ่ายรูปเล่นลงให้เนาะ เอ็มคนที่เธอไม่ควรเผลอใจโตโน่เนาะคนที่เธอไม่ควรเผลอใจอุ้ยมีคนชอบเยอะเนาะ เพลงอะไรอ่ะน้องเชอรีนมากน่ารักมากขอบคุณค่าค่ะ เพลงมนุษย์ล่องหนฮะขอเพลงนาทีที่ไม่มีฉันคนที่เธอไม่ควรเผลอใจแล้วก็มีคนส่งมาว่ายะนะคะ แปลว่าอะไรอ่ะ ยะนะคะ อ่าบอกตรงๆรักจังเลยขอบคุณมากค่ะทนไม่ไหวไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเธอที่ฉันนั้นต้องไปนี่บอกเชลินหรือเปล่าว่าทนฟังไม่ไหว ไม่ใช่เนอะ ขอดู เอ็ม วี เพลงไม่บอกเธอครับขอเพลงใจหายค่ะ กรุงแพ้กรุงเทพนี่อยากให้พี่เชอรีนพูดภาษาไทยสำเนียงเกาหลีแบบพี่คุณ พูดยังไงอ่ะภาษาไทย พูดอีสานนะได้นะแต่ว่าพูดเกาหลีเนี่ยน่าจะไม่รอด นะคะเพลงมนุษย์ล่องหนนี่ให้เต้นขอใจเธอแลกเบอร์โทรเต้นไปแล้วได้ดูหรือเปล่า นี่ เยอะมากส่วนใหญ่ก็ขอเพลงภูมิแพ้กรุงเทพเนาะคุณและคุณเท่านั้นคนที่ทุนไม่ควรเผลอใจ เยอะมากเลยก็ ยังไงก็ส่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะจนกว่าเราจะประกาศนะคะแล้วก็ตอนนี้มี เอ็ม วี ที่คนขอเข้ามาเยอะๆอีกแล้วนะคะกับเพลงเลขของสูงของพี่นิวพี่จิ๋วนะคะซึ่งเขาจะมาในคอนเสิร์ตมาเข้ามาไม่ใช่สิมาเล่นในคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดด้วยยังไงก็ติดตามชมกันนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งคำว่ารักของเราต่างกันของพี่ดิวพี่โนตนะคะตอนนี้เราก็ไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนเนาะพักจากการฟังชลินบ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะไปฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ เป็นเพลงที่ชอบมากๆเลยนะคะกับเพลง Good Boy ของตาตั้นเพราะว่าเป็นอะไรที่แนวมากทั้ง เอ็ม วี นะแล้วก็การแต่งหน้าแล้วก็ชุดอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยเป็นการกัดจิกที่มันมากจริงๆค่ะ แต่ว่าเขาบอกนะว่า เอ็ม วี นี้แต่งหน้าถึงสิบแบบเลยใช่ไหมคะทั้งถ่ายทั้งวันทั้งคืนข้ามวันข้ามปีกันเลยทีเดียวสุดยอดนางอดทนมากแล้วแบบแต่งแต่ละอันอะสวยๆทั้งนั้นเลยอะอยากจะเอาลองมาแต่งกับตัวเองบ้างติดติดขึ้นมา นิดนึงอะไรเงี้ยทำ glitter ทั้งหน้าอะไรเงี้ยเอ้ยน่าสนุกนะ <laughs> อยากลองดูบ้างถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ตาตั้นเขาจะปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วเนาะใช่ไหมกับเพลงแค่เหงาหรือว่าเอาจริงนะคะยังไงถ้าใครติดตามผลงานของตาตั้นอยู่เนี่ยก็ติดตามต่อไปเนาะกับเพลงแค่เหงาหรือว่าเอาจริงไงก็ติดตามมันด้วยว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งเพลงที่คน request เข้ามาเยอะมากจนเราต้องรีบเอามาเปิดให้ฟังกับเพลง มนุษย์ล่องหน เล่นอีกแล้วอ่ะ กับเพลงมนุษย์ล่องหนค่ะยังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะค่ะเชิญเลย เป็น เอ็ม วี ที่แบบน่ารักมากเลยอ่ะดูแล้วเพลินเพลิน โอเคค่ะช่วงนี้เราก็จะมาแจก gift voucher กันไปที่ตอนต้นรายการเราว่ากันไปเนาะว่าถ้าใครขอมาก็ได้ไปสำหรับสี่รางวัลนะตอนนี้เบอร์ก็ขึ้นอยู่ไหมขึ้น นี่สี่เบอร์นี้เลยค่ะสี่เบอร์นี้ที่จะได้รางวัลไปยังไงก็อย่าลืมไปเรียนกันนะคะจะได้แบบว่าพัฒนาตัวเองสนุกสนานให้ค่ะปาร์ตี้ yeah โอเคค่ะแล้วเราก็จะมาสรุปโพลกันว่า เอ็ม วี ไหนที่ดูแล้วรู้สึกเพ้อฝันมากที่สุดสรุปแล้วก็เป็น เอ็ม วี ที่ชรีนบอกจริงๆว่าจะเป็น <laughs> เป็นแบบว่าอะไรนะเป็นความเพ้อฝันของผู้ชาย เอ็ม วี ที่สองค่ะเป็น เอ็ม วี ที่บอกว่า เพื่อนนะแบบว่าได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ เอ็ม วี ได้อาจจะแบบผู้หญิงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็มีคนชอบอยู่ เดี๋ยวเราเปิดให้เนาะเดี๋ยวเราเปิดให้ <laughs> ค่ะ แล้วก็จันทร์หน้านะคะ พบกับ VJ สอง ค่ะ VJ สอง Paradox นะคะ มารับหน้าที่ใครอยากจะ request อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ใครอยากจะ อ่านั่นแหละค่ะ ใครอยากจะ request อะไรทิ้งข้อความไว้ใน Facebook ของเราค่ะ เอ๊ะ ไม่ไหวละ ใกล้เวลาดึกๆมาจะเบลอมันเป็นธรรมดาค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ทุกสายที่โทรเข้ามาคุยกับเชอรีนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ iPad จากร้าน iBeat จามจุรีสแควร์ค่ะ ติดตามชมรายการ Music Request รายการเพลงสดๆ ที่คุณ Request ได้ทุกอย่างวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูกันนะ แล้วก็ อาทิตย์อาทิตย์ต่อไปวันที่ สิบหก วันที่ สิบหก วันพุธที่ สิบหก ค่ะเชอรีนจะมาทำพิธีกรอีกยังไงก็อย่าลืมนะมาดูเขาด้วย เขาอยากมีเพื่อนคุยโทรมาหาเขาอีกนะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะ ชมช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music ได้ทางกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง สิบหก และเคเบิลทีวีทั่วประเทศนะคะ <laughs> โกซ่าแบบนี้แปลว่าอะไรคะ <laughs> ชมผ่านทางมือถือนะคะ แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel หรือว่าดูผ่านทางออนไลน์ เว็บไซต์ จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ นะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารของช่องทางได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก yeah แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนจริงๆ ไม่อยากกลับเลย <laughs> โอเค วันพุธหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย คืนนี้สวัสดีค่ะ
อ๋อรู้แล้ว